ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวรถยนต์วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Mitsubishi Xpander รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก รถครอบครัวที่ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยยิ่งขึ้น และเหมาะกับทุกการใช้งานในชีวิตประจำวัน เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและทันสมัยมากขึ้น ด้านหน้าถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดกระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้นไฟหน้าแบบเลดมีความเพรียวบางเส้นสายของไฟส่องสว่างเวลากลางวันดูเฉียบคม ให้ความรู้สึกทันสมัยและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นล้ออัลลอยลายใหม่เพิ่มความหรูหรา และความสูงจากพื้นเล็กน้อยทำให้รถดูใกล้เคียงกับ เอส ยู วี มากขึ้น ด้านท้ายรถไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยว มีสปอยเลอร์พร้อมหลังคาที่กลมกลืนกันอย่างลงตัว โดยรวมแล้วรถคันนี้มีเสน่ห์ทั้งในด้านความสวยงามและความเป็นรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริง สำหรับสมรรถนะเครื่องยนต์ยังคงไว้ซึ่งพื้นฐานเดิมแต่ได้รับการปรับแต่งให้มีอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น และการเร่งที่นุ่มนวลขึ้นไม่ว่าคุณจะใช้ขับในเมืองหรือลุยทางไกล Xpander ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาใหม่ ทำให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น เพิ่มความนุ่มนวลให้กับผู้โดยสารแม้ในเส้นทางที่ขรุขระ ระบบเกียร์ก็ถูกปรับให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ต้องเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ การควบคุมพวงมาลัยตอบสนองได้ดีขึ้น มีรัศมีวงเลี้ยวที่แคบลงทำให้ขับในที่แคบหรือซอยต่างๆ ได้ง่ายขึ้น ภายในห้องโดยสารของ Xpander ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดแผงคอนโซลหน้ามีดีไซน์แบบมินิมอล ใช้วัสดุแบบ soft touch พร้อมการเดินด้ายให้ความรู้สึกพรีเมียม ตรงกลางมีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบทำงานได้รวดเร็วใช้งานง่ายไม่ทำให้เสียสมาธิขณะขับขี่ หน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วนและปรับแต่งได้ตามความต้องการ ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติและมีแบบ สอง โซน ช่วยให้ผู้โดยสารแต่ละฝั่งได้อุณหภูมิที่เหมาะสมที่สุด แสงไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Lighting ยกระดับบรรยากาศให้ดูหรูหราขึ้นโดยเฉพาะในเวลากลางคืน จุดเด่นสำคัญของ Xpander คือความกว้างขวางรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงให้ความสะดวกสบายด้วยเบาะ สาม แถวแถวที่ สอง สามารถเลื่อนและเอนได้ เพิ่มความสะดวกในการเข้าออกไปยังแถวที่ สาม ซึ่งแถวที่ สาม ก็ได้รับการปรับปรุงให้รองรับผู้ใหญ่นั่งได้สะดวกขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระมีขนาดใหญ่และเมื่อพับเบาะแถวหลังลงจะได้พื้นที่มากพอสำหรับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่หรือของใช้ประจำวันต่างๆ ช่องวางแก้วน้ำและช่องชาร์จ ยู เอส บี มีติดตั้งไว้ในหลายตำแหน่งทั่วทั้งห้องโดยสาร เพื่อความสะดวกของทุกคนในครอบครัว ในด้านความปลอดภัย Mitsubishi ได้ใส่ใจและอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆ ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นมีระบบช่วยขับขี่เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และลดโอกาสเกิดอุบัติเหตุ ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี และระบบควบคุมเสถียรภาพทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคนอุ่นใจในทุกเส้นทาง อีกหนึ่งฟีเจอร์เด่นคือกล้องมองรอบคัน ที่ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบง่ายยิ่งขึ้น พร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดและระบบเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลัง ช่วยลดความเสี่ยงจากการชนในที่แคบหรือมุมอับสายตา ในแง่ของเทคโนโลยีรุ่นใหม่นี้ยังมีระบบกุญแจอัจฉริยะ ปุ่มสตาร์ทรถและระบบสตาร์ทเครื่องยนต์จากระยะไกล ระบบเสียงคุณภาพดีให้เสียงคมชัดทั้งสำหรับการฟังเพลงและการโทรศัพท์ ประสิทธิภาพการใช้น้ำมันก็ดีขึ้นจากการปรับจูนเครื่องยนต์ใหม่และการลดน้ำหนักของตัวรถ ทำให้ Xpander เป็นรถที่ขับดีใช้งานได้ทุกวันและประหยัดน้ำมันไปพร้อมกัน อีกจุดที่น่าสังเกตคือการเก็บเสียงในห้องโดยสารดีขึ้นมาก เสียงจากถนนและเครื่องยนต์ถูกลดลง ทำให้การเดินทางไกลเงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Mitsubishi Xpander รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เป็นการอัปเกรดที่ยอดเยี่ยมทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีใหม่ๆ มันยังคงเป็นรถครอบครัวที่คุ้มค่า แต่ดูดีและล้ำสมัยมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่มีครบทั้งความสะดวก ความปลอดภัยและดีไซน์ทันสมัย Xpander รุ่นใหม่นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม